หันมาไหม หันมาไหม
โดดดึง โดดดึง โดดดึง
ยุ่ง
ไป ไป ไป
ย่างเอ้ย ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง จาง จาง จ๊ะ
เข้าห้องแล้ว
จาง จาง เออ
มันแล่นเลย
เอ้ย จ๊ะ มิว จ๊ะ มิว จ๊ะ
ลงบันได ลงบันได
เป็นหยังสิขึ้นบันได ย่าเบิ่งบ่ ฮะ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหน จะลงไปไหน
เฮ้ย บ่เหลียวหลังเลย สิพาไปไสเติง สิพาไปไสเติง เอ้า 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 หมอนี่ เอ้า หมอนี่
แต่มาเป็นพ่อค้าส้มตำอย่างเดียวแล้วมึง
เอ้า จ๊ะ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง หันหน้ามานี่เบิ่ง จ๊ะ ว่าสิมาทำลายหลานเฮาอีกแล้ว ฮะ
อร่อยไหม มันกินสแน็คแจ็ค
ร้านนั้นบ่มีสแน็คแจ็ค
ไอ้เต้าอ่ะ
อ๋อ
รสดั้งเดิม
ปิดฝาปลาแดกดิเติง
มากมาก กูอยากให้มันกิน กิน กินเหล้า กินเหล้า กินเหล้าเนาะ กินแทนเขา
อ่ะ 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 นั่งไม่ใส่วะ
มาเปิดครับ
อันนี้อ่ะ อันนี้
ยังแอวยังคำเลย
อ่ะ จับ จับ จับ
ผมผ้าผมไม่เห็นรูปวิน
เปรี้ยว
ลองดู
มีน อี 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 วิตามินซี ผิวจะได้สวย อะไรกินตั้งแต่
เอามาแบบแย่ มากินเป็นที่มีกินอะไร
อ่ะ
เออ พูด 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 มาขนาด มาแห้ง
เอ้ย
นี่เสียงมันดังแห้งมาเลย
เอ้ย อ่ะ
ขนมบ่แซ่บ
นี่ <laughs> หนาหนา อี อี เปรี้ยว
อันนี้มันกิน
เปรี้ยว เปรี้ยว อี จักป๋าใหญ่กินเปรี้ยว จักป๋าใหญ่กินเปรี้ยว เปรี้ยวหัวสั่นเลย นี่ พอแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย ไม่หนาว ไม่หนาว คือพ่อใหญ่ที่นี่ล่ะ
แหม แหม
เออ จะเปรี้ยวดิ
เจโต้ บ่
มันบ่เปรี้ยวดอก
เจโต้
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว